หลายคนนะครับก็อยากร่วมทุนจีนนะครับ ดังนั้น ปีนี้นะครับสิ้นปี ปีหน้านะครับผมมีแผนที่จะขยายธุรกิจเพิ่มหลายตัวนะครับ ดังนั้นผมรับสมัครตัวแทนนะครับผู้ร่วมทุนจีนนะอันนี้โปรไฟล์ของฉางเจียงนะครับ ฉางเจียงเนี่ยหลักๆทำ infrastructure นะครับโครงสร้างพื้นฐานนะครับ นะอันนี้โปรไฟล์นะครับซึ่งผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะ งานที่เป็น infrastructure โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยฉางเจียงเขาทำได้หมดเนี่ย EPCS เนี่ยทำได้หมดเลยนะครับ โปรไฟล์เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่าง ใบค่าคอมนะครับใบค่าคอมมิชชั่นนะครับใบค่าคอมมิชชั่นเนี่ยถ้าเราหางานให้ฉางเจียงนะครับก็จะมีใบค่าคอมมิชชั่น ไปรับค่าคอมอยู่ที่อู่ฮั่นนะครับไปรับค่าคอมที่อู่ฮั่นนะครับ สัญญางานนะครับสัญญางานที่เป็น EPC นะครับ ทุกโครงการนะครับ ก็จะมีสัญญางาน EPC อย่างนี้นะทุกโครงการ สมมุติเราหางานโครงการ Infrastructure โครงสร้างพื้นฐานอะไรก็แล้วแต่นะมา ถนนน้ำไฟโรงไฟฟ้านู่นนี่นั่นนะมาแล้วมาทำสัญญา EPC นะครับ สัญญา EPC เนี่ยไปทำที่อู่ฮั่นนะครับ สัญญา consult ก็ไปทำที่อู่ฮั่นนะ ค่าคอมไปรับที่อู่ฮั่น ตอนนี้ผมหาคนมาช่วยปั้นงานนะเพราะว่าผมมี ธุรกิจอย่างอื่นที่จะไปขยายด้วยนะผมจะไปทำ เรื่องท่องเที่ยวนะ เริ่มบ้าการท่องเที่ยวแล้วตอนนี้ เรียกว่าติดโควิด2 ปีนี่ อยากท่องเที่ยวมากเลยนะผมจะไปขยายธุรกิจอย่างอื่น ส่วนธุรกิจโรงไฟฟ้าทำนะครับแต่ว่าผมต้องการหาตัวแทนนะมาช่วยทำการปั้นงานหรือการปั้นโครงการเนี่ย ผมทำคลิปขั้นตอน1 2 3 4ไว้ให้ดูแล้ว คุณก็เพียงแค่ไปดูแล้วก็ทำตามวิธีการที่ผมทำ1 2 3 4ก็ทำตามนั้นทุกโครงการนะไม่ว่าจะเป็น ทั้งไฮโดรทั้งโซล่านะก็ทำวิธีการเดิมนะโปรไฟล์ก็ ของเดิมนะสัญญา EPC ก็เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่โครงการนะเปลี่ยนแค่โครงการนะทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่โครงการนะครับ รับสมัครตัวแทนนายหน้านะครับ มาปั้นงานนะครับ ค่าคอมไปรับที่อู่ฮั่นนะครับ สนใจก็ติดต่อผมมาโดยตรงได้เลยนะครับ ผมวาง ไลน์ไว้นะครับ ร่วมเติบโตไปด้วยกันนะครับ ค้าขายจีนรวยแน่นอนนะเพราะว่าผมมี อีกหลายตัวนะครับ ที่ผมอยากทำอย่างจะไปต่อยอดธุรกิจ ทำอสังหา จะไปลงทุนที่จีนนะครับ โอ้มีอีก เยอะนะครับ หลายตัวที่ผมอยากไปทำที่จีนนะครับ ก็ ค่อยๆทำไปนะครับ ใครที่ปั้นงานได้ก็มาช่วยกันปั้นงาน แล้วก็แบ่งกันนะครับ สวัสดีครับ